ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนี่เป็นการฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES 2016 นะครับในรายการยูโร 2016 นะครับคู่ระหว่าง เยอรมนีพบกับยูเครนครับคู่จริงๆเนี่ยเตะกันคืนนี้เวลา 2 นาฬิกานะครับช่อง 3 ไทยทอดสดนะครับผม ก็จะทำให้ได้รับชมกันก่อนนะครับ ผลงานการพบกันเนี่ยระหว่างเยอรมนีกับยูเครนเนี่ยในรายการใหญ่นี้เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับส่วนเกมอุ่นเครื่องต่างที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมนีทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่พิธีการในสนามกันก่อนนะครับจะเริ่มการแข่งขันครับผม เลยชาติของยูเครนครับ แล้วก็ผมเกมระหว่างคู่เยอรมนีกับยูเครนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูแผนการยืนของเยอรมนีกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นไมเออร์นะครับกองหลังมีเบเดกโคเวเดสครับโซโดมบัวเต็ง โซดานมุสตาฟีโยนัสเฮกเตอร์ครับกองกลางมีโทริโคสซามีเกดีรามิซุโอซิลสามประสานด้านหน้าครับจูเลียนดักสเตอร์โทมัสมูลเลอร์แล้วก็เบลเกเซ่ครับฝั่งของยูเครนครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดเปียตอฟครับกองหลังมียูรอฟสกี้ลาซิสกี้อาร์เตมเบเรสกี้เยฟเกนการิซิดี้ครับ คาเชเรดี้นะครับ ยาชซาฟเซฟซุกนะครับแล้วก็กองกลางครับลุสตันโรตันทาลัสเตปาเนนโกเดนิสกามัส เยเซนโคปาน โคโนปินันกาแล้วก็อังเด ยาโมเลนโกครับโรมันโซซูริยานะครับในศูนย์หน้าตัวเป้าครับ รายชื่อมันขึ้นมาเร็วนะครับก็เลยเร่งอ่านไปเลยครับขออภัยในส่วนของตัวนี้ครับเอาเริ่มเกมแล้วครับเยอรมนีได้เขี่ยเริ่มก่อน เกอร์เซ่ขึ้นมาที่โครส ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เต็งแชมป์รายการนี้ครับสำหรับเยอรมนีเพราะว่าพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2014 ที่ผ่านมาครับไปกับซาบิเกดีราไปที่ดักเซอร์เรามีโอกาสยิงก่อน <laughs> ติดบล็อก โอ้โหโดนทักทายก่อนครับ4นาทีแรกเท่านั้นครับนี่คือสิ่งที่เยอรมนีมีอยู่คือความอันตรายแล้วก็ความเข้าใจกันในรูปเกมของทีมเวิร์กนะครับอาตุช่องมาจังหวะนี้ อยู่มาเลนโก ยาโมเลนโกครับดวลกับเฮกเตอร์แล้วมาสั้นๆแล้วยิงก่อนโอ้โหนอยเออร์ อุ้ยปาดออกมาได้ครับแหม ผัดกันลุกผัดกันรับแล้วนะครับตอนนี้ฝั่งของเยอรมนีก็ยูเครน เกมเมื่อวานเนี่ยอังกฤษเสมอกับรัสเซียไปนะครับแหมอังกฤษมาเสียประตูช่วง ตุลานะครับ รัสเซียก็ตีเสมอได้ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับยังไม่แพ้เกมแรก มุสตาฟีให้กับที่เฮกเตอร์ยังขึ้นไม่ได้นะครับดูไม่เล่นสั้นๆครับคืนมาที่นอยเออร์ มีความผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมขออภัยนะครับตั้งแต่เริ่มเกมมานะครับว่ามันแถบมันรายชื่อมันขึ้นเร็วนะครับก็เลยพยายามจะอ่านให้ทันนะครับ อาบรัสขอไปกับยูเครน เซปาเนนโกขึ้นมาที่ลาเกสกี้ เฟเดสกี้ยังเล่นกันอยู่แหมไม่ ผีผามนะครับจังหวะนี้ โยโมเลนโกเฟเดสกี้ยังได้อยู่ไหมอ่ะโทนิโคสมาตัดได้เยอรมนี อย่างสวนเร็วไม่ได้ครับมุสตาฟีเกิดกลับมาที่โอเบเดส เกดีราโอ้โหดูครับเยอรมันวันนี้ต้อง พิถีพิถันครับถ้าพวกเขาทำได้นะครับต่อจากที่คว้าแชมป์โลกไปก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมครับ หลังจากที่มีสเปนก็ฝรั่งเศสที่เคยทำได้นะครับหลังจากที่คว้าแชมป์โลกแล้วก็มาในรายการ ยูโรต่อนะครับ โทมัสมูลเลอร์ เจอกับอาร์มัส โอซิลไฮทิกเกเซ่ถูกกับเกมวันนี้มัน ถูกเกรงๆทั้งสองทีมนะครับยังไม่บุกกันบ้างแต่ว่าโดนดักได้แล้วโอ้โหโซริยาให้มาครับ โซเซริยานะครับก่อนไปเมื่อสักครู่ครับแหมตัวเต็งมาเบียดแย่งไว้ได้ก่อนโอ้โห โอซิล22 นาทีครับเสมอกันอยู่ 0-0 โอเบเดสมาที่เมซุสโอซิลเกิดกลับมาโคลส ถ่ายไปถ่ายมาก่อนเลยครับแหมเกมมันเร็วมากไม่ได้ครับไม่เร่งนะครับทั้งสองทีม เกอร์เซ่ เป็นศูนย์หน้าที่ลงมาล้วงบอลต่ำนะครับเกอร์เซ่ ดัสเซอร์ ให้กับโคลสอย่างได้อยู่ไหมลาเกสกี้มาตัดได้แล้วยูเครนจะสวน จะย้อนเร็วแต่ว่าทำไม่ได้ครับเฮกเตอร์ให้ที่โคลส โทนี่โคลสเจอกับกามัสเดดิสกามัส แต่ผู้ตัดสินให้เป็นเยอรมนีได้ทุ่มครับ โทนี่โคลส สถิตินี้บอกชัดเจนครับว่าเยอรมนีนี่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ว่าล่าสุดเกมอุ่นเครื่องเนี่ยเอาชนะไปได้แค่เพียง2เกมจาก5นัดเท่านั้นครับสำหรับเยอรมนี เอาละครับ ยามโมเลนโกคือกาว่าเบเดสกี้ ดูครับสเต็ปนี้มาอีกแล้วครับแหมทำชิงจากในการแล้วถ่ายออกข้างไปแล้ว speed มาแบบนี้ครับ ยังไม่เลือกเปิดเข้ามาโซนิโคสปากรแล้วเปิดเข้ามาอย่างนี้โคโดปิยันก้าโขกโอ้โห เกือบไปครับแหมลูกนี้ทำมาได้สวยแล้วครับ แล้วได้โอกาสขึ้นโขกคนเดียวด้วยครับโคโดปิยันก้า โอ้นอยเออร์นี่พุ่งสุดตัวครับ ประกบนี่ต้องระวังครับมูสตาฟีกับเบเดโคเวเดส เกือบโดนครับเยอรมนีเป็นโอ้โหจังหวะได้เตะมุมต่อเนื่องนะครับของยูเครน โคสมิโกเฟเมนโกโฟเมนโกที่ทำทีมมาได้ดีนะครับเปิดมาจังหวะนี้ ขึ้นผมไม่ได้สตูริยาแล้วยิงสวนโอ้ย ตรงกลางครับ โรซันโรตัน ศูนย์หน้าตัวเป้าของยูเครนตอนนี้เป็นโรมัน โซซูริยานะครับ ได้ทักทายไปก่อนแล้วด้วยเมื่อสักครู่ก็ใส่ให้มาติดแล้ว เป็นยูเครนที่กลับมาทำได้ดีกว่าแล้วนะครับ โรตันคือกลับมา เชฟชุก ให้มาครับตัวกลางโคโดเบียนกาเดดิสกามาสจ่ายไปติดบัวเต็งแล้ววันนี้เยอรมนีขาด วัตทูเมลนะครับเพราะว่ายังเรียกกอมฟิตกลับมาไม่ได้ครับทำให้ต้อง ใช้งานของเบติโคเวเดสกับทางด้านมุสตาฟีนะครับ เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ทูมาเกเซ่ เป็น กองหน้าคนขยันอีกคนหนึ่งของเยอรมนีครับมีโอกาสแล้วเกเซ่บาวัดมาแบบนี้หูย ไม่ออกมาตัดบอลได้ก่อนแต่ว่ายิงสวนแบบนี้ปัดอีกแล้วครับโอ้ย แม่อังเดเปียตอฟ โอ้ยช่วยยูเครนไป2จังหวะแล้วครับแม่ลูกยิงสวนมาจังหวะนี้ครับ แล้วด้านขวารออยู่เดดิสกามาสดึงช้าเลยครับโคโดเบียนกาแล้วรอเพื่อนเติม สุริยาให้มาครับเชฟชุกอย่างหวะนี้ดวลกับบัวเต็งแง่อ่านทางบอลไว้แล้วแล้วสวนกลับครับ บูเลอร์ ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมมาครับบูเลอร์โอซิล ทางซ้ายเราอยู่ครับดักเซอร์ ดูกับพยายามค่อยๆถ่ายบอลไปมาครับจังหวะขึ้นเติมเกมเร็วไม่ได้ก็ไม่รีบครับเยอรมัน ก็เซวางมาจากวันนี้โทมัสบูเลอร์โขก แบบเจ้าตัวครับรีบไปหน่อยครับ เหมือนจะพะวงกับตำแหน่งที่ยืนอยู่ครับกลัวจะล้ำหน้าครับเดสกี้ให้มายูเครนจ่ายมาไม่ดีครับติดโคลสแล้วขึ้นมาก็เซ่ต่อโซนให้มาถึงโคลสลุยขึ้นมาเองตรงโอ้โดนรวบล้มลงไปครับผู้สิน แม่เป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับเสมอกันอยู่สุดๆครับเยอรมนีกับยูเครน ฝ่ายวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆก็บอกว่าเกมนี้เยอรมนีเป็นต่อเยอะนะครับก็ต้องไปรอชมกันในแมตช์จริงๆครั้งนะครับอันนี้ก็จะทำให้ รับชมกันก่อนเกมจริงว่าฟุตบอลมาดึกครับช่วงนี้คู่นี้ตี 2นะครับช่อง3ถ่ายทอดสดนี้ครับลูกทักทายของ ยูเครนจากโคโดปิยันก้านะครับได้มงนาทีที่31มงลงพื้นเลยครับแต่ว่าบอลมัน อย่างดีนะครับที่ไปถูกโคเวเดสออกไปก่อนครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับโมงพยายามจะกดลงพื้นแล้วครับแต่ว่าติดโฮเวเดสครับจังหวะนี้ ก็เป็นโอกาส จะครั้งเดียวครับของทั้งสองทีมที่มีโอกาสได้เข้ากรอบจุดลุ้นทำประตูกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังอันนี้ AI เขาเล่นกันเองนะครับ ก็พากอย่างเดียวครับเพราะว่าเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับโคโรปิยันก้าให้มาที่โรตันคือกามา รุสตันโรตันครับ อาเชริดี โอ้เป็นฝั่งยูเครนที่ ดูดีกว่าแล้วนะครับเริ่มเกมมา ดูเดียวครับ โรตันรุสตันให้มา โคโดปิยันก้า โซซูริยา แล้ววิ่งทำความเดียวครับปิยันก้าดึงหลอกจะแหวก2มาไม่ได้เลยครับแม่ติดโอเวเดส บัวเต็งให้มาโอซิล คือเกมนี้มันไม่เร่งนะครับทั้งเยอรมนีแล้วก็ยูเครนเป็นฝั่งยูเครนแล้วให้มาจังหวะนี้ครับเบซุสโอซิลโอ้โหแล้ว ดึงรอเพื่อนช้าเลยครับแม่ยังมีเชฟชุกมาช่วยไว้ได้ เชฟชุกนะครับมาช่วยเพื่อนไว้ก่อนเมื่อสักครู่ครับแม่เสียตำแหน่งครับทั้ง คาเชริดี้นะครับเกือบตามโอซิลไม่ทันครับ แผงหลังของรัสเซียวันนี้นี่ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่กับทั้งคาเชริดี้แล้วก็ลาซิสกี้นะครับ โอซิลมาเยอรมนีได้ครองบ้าง ก็เซคือกลับมาโทนี่โครส เบิร์นที่โอซิล ดูก็แหมพยายามเล่นง่ายๆสั้นๆครับแต่ว่าเร่งจังหวะแล้วครับ โยคิมเลิฟน่าจะไปปรับแผนสั่งลูกทีมให้ เล่นเร็วยิ่งขึ้นนะครับดูเดียนนักเซอร์โยกมากับโอ้แล้วเบิร์นจังหวะนี้เกดีราปาดแบบนี้โอ้โห 1-0 ครับ โอ้เยอรมนีครับลูกนี่ครับทำเร็วของพวกเขาครับ โอ้นี่คือสิ่งที่เรานึกย้อนกลับไปถึงฟุตบอลโลกปี 2014 ด้วยนะครับ เกมเยอรมนีที่เล่นแบบไม่ห่วงบอลแบบนี้เลยครับแล้วทำให้เขาได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ ถ้าย้อนกลับไปเกมที่เล่นกับบราซิลนะครับเกมนั้นนี่โอ้โหต้องบอกว่ามีโอกาสยิงแล้วไม่ยอมยิงแล้วก็จ่ายเพื่อนเล่นแล้วมาดูจังหวะนี้ครับสวยงามครับ ผู้เล่นของยูเครนประกบแล้ว ต้องชมจังหวะนี้ครับก็เซให้ โอ้แล้วดีดเร็วครับคือกลับมาเลยครับโอ้โหเกดีร่า เจ้าตัวเลือดเย็นครับยิงแบบนี้ครับ ยูเนียนลักเซอร์ครับที่ดึงผู้เล่นของยูเครนไปแล้วโอ้โหปัดเดียวครับมูลเลอร์มาที่เกอร์เซ่แล้วเกอร์เซ่ให้ที่เกดีร่าครับ โอ้เป็นอีกหนึ่งลูกที่สวยสดงดงามครับ 1-0 เลยครับประตูขึ้นนำของเยอรมนีครับ โอ้โหทำได้เลยครับ ครับเมื่อสกอร์เกิดขึ้นยูเครนจะต้อง เปิดเกมรุกเข้าใส่เยอรมนีแล้วครับแล้วก็จะเข้าทางครับที เราดูครับว่าเกมรับของเยอรมนีจะทำได้ดีแล้วก็สวนกลับยูเครนอย่างไรนะครับ ตอนนี้ลูกเกมได้ประตูที่เขาต้องการเลยครับเยอรมนีลูกทีมของโยคิมเลิฟมาต่อครับโกโดปียันก้ายังไม่ยอม นะครับยูเครนให้มาจากวันนี้โอ้ยวิ่งมาจากซันครับ เซซูเรยาบิวการ์ดเดโอซิลจะฝืนไปเองแต่ยังได้อยู่แล้วก็เซให้เร็วดัสเลอร์มา ขึ้นไปครับทางขวามีอยู่2ดัสเลอร์ขึ้นกันมาที่โอซิล โทมัสบูเลอร์เจอกับกามาสดูกับบูเลอร์โยกหลอกดูแม่งลีลาครับบูเลอร์ มาต่อครับใช้ความเร็ว แหมเลี้ยงเยอะไปหน่อยครับบูเลอร์แล้วดักได้เดนิสกามาส ให้ที่ปียันก้า โอ้เดี๋ยวบัวเต็งครับแหมใช้ความแข็งแกร่งเบียดล้มลงไปครับสินให้ฟาว แล้วโอ้โหใบเหลืองเลยครับจังหวะนี้คือมันไม่น่าจะใบเหลืองนะครับแหมดูการเข้าบอลก่อนครับ โอ้มันโอ้โหเห็นไม่ชัดนะครับแหมมีอีกมุมหรือเปล่าครับ คือก็เหมือนเข้าประทัดปกตินะครับไม่ได้เจตนาที่จะ เข้ารุนแรงแต่อย่างใดครับแหมโบเต็งก็ โดนใบเหลืองไปครับลูกนี้ โดตันให้มาดิกามาส โซซูริยาให้มาโอ้โหแล้วหลุดเดี่ยวมายิงโคโดยิงแบบนี้โอ้โหแกเบาแล้วครับตีเสมอได้ยาโมเลนโก อังเดรยาโมเลนโกครับของยูเครน โอ้ดูเจ้าตัวมา คือแบบนี้นี่ ไมเออร์เซ็งครับ โอ้โหหลุดมาแล้วไม่มีใครประกบเลยครับ อังเดรยาโมเลนโกครับตีเสมอให้กับยูเครนไปแล้วครับเป็น1-1ครับ คือจังหวะนี้นี่จากลูกตั้งเตะที่เสียครับคือเล่นเร็วเป็นลูกสุดเลยครับแหมไม่อยู่ไปข้างหน้าแล้วให้มาแบบนี้ครับ ทำชิ่งเร็วแล้วก็วิ่งโอ้โหจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับจะเช็คล้ำหน้าพลาดเลยครับเดดิโกเวเดส โอ้โหเสียเหลี่ยมเลยครับโยนาสเซกเตอร์ 1-1 ครับยูเครนทำได้แล้วครับ คืออันนี้มันเป็น AI เล่นกันเองครับผมก็ไม่ได้ควบคุมนะครับแฟนๆเยอรมนีกับยูเครนก็ รับชมเพื่อความสนุกสนานก่อนเกมจริงๆจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองนะครับผม เอาครับ ยาโมเลนโกตีเสมอให้กับยูเครนไปแล้วครับเป็น1-1ครับ ยังไม่มีการ ขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับทั้ง2ทีมครับทั้งเยอรมนีและก็ยูเครน ดูต่อครับจะแก้เกมอย่างไรโยคิมเลิฟมาโทนี่ครอส ดักเลอร์เกอร์เซ่ขอข้างหน้าแล้วครับให้ที่ดักเลอร์ไม่ถึงแล้วครับ คาเชริดี้ คืนกลับมาครับเปียตอฟ คือครึ่งแรกนี้ต้องชมอันเดเปียตอฟด้วยครับผู้รักษาประตูของยูเครนครับที่ช่วยเซฟลูกอันตรายไปหลายครั้งนะครับทำให้ ยูเครนยังอยู่ในเส้นทางรถเสียประตูได้น้อยนะครับ โซซูริยาให้มาโกโดปิยัตก็ โดนแซะครับแหมบัวเต็งเข้าได้ดีครับจังหวะนี้โอเบเดส บูเลอร์โทมัสบูเลอร์จะแหวก2โดนแล้วครับแหมแต่ว่ายังได้อยู่เกรีด้าคืนกลับมา โบติง75 นาทีครับแหมเยอรมนียังต้องการประตูครับชัยชนะในเกมนี้นะครับ โวเวเดส เกมแรกที่เสมอไปที่เป็นคู่ของอังกฤษแล้วครับหลังจากที่ฝรั่งเศส เอาชนะมาได้ 2-1 ครับชนะโรมาเนียมาได้เอาละครับขึ้นมาบูเลอร์ โอ้โหวันนี้ยังห่วงบอลอยู่ครับบูเลอร์ไม่ผ่านเดนิสมาดักได้ เซปาเนนโกมาช่วยครับเฟดิสกี้ให้มา โซซูริยาแล้วทางซ้ายขึ้นมาโคโนปิยันกาครับมีการหลุดมาแล้วทางซ้ายครับโบเต็งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่พร้อมแล้วโอ้โหให้มาแบบนี้ ยาโมเลนโกยิง ดูครับเจ้าตัวแม่โยกหลอกหาจังหวะใจเย็นแล้วครับแต่ว่ายิงไปตรงตัวของนอยเออร์โอ้โหเกือบโดนครับเยอรมนี ดักเซอร์คืนโมงแย่งไม่ได้เป็นฝั่งโมเมนต์ตอนนี้เป็นโมเมนตัมมาอยู่ฝั่งของยูเครนแล้วนะครับ โซซูริยาให้มายาโมเลนโกเกริด้าเก็บได้แล้วตรงกลาง เกอร์เซ่ทางซ้ายขึ้นมาครับอยู่เดนดักเซอร์ สวนกับลาเคสกี้ ดักเซอร์ให้มาแล้วเกอร์เซ่ชิงเร็วแบบนี้ครับมาเร็วเกอร์เซ่เกี่ยวโอ้โห แม่ไปดักได้จังหวะพอดีครับเกือบจะได้ง้างยิงเลยครับเดนิสกามาสมาช่วยเก็บรับได้เยอรมนียังบุกต่อเนื่อง ดักเซอร์ให้มาจังหวะนี้ไปติดเกดีด้าแล้วคืนมาที่ดักเซอร์ยังได้ครับเยอรมนีเล่นชิงกันใจเย็นอยู่ จะเอาประตูให้ได้ครับนี่ครับชัวร์เปอร์เซ่มีโอกาสแล้วโยกเข้าหัวใจมาติดโทนิโคสหลอกมาแล้วมีโอกาสยิงแบบนี้โอ้โห ยิงด้วยซ้าย แม่ดูครับโคลสเสียดายครับมีโอกาส เจ้าตัวทำเต็มที่แล้วครับ คือมัน น่าจะคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ครับเจ้าตัวก็ มีโอกาสหนึ่งๆแบบนี้ครับโทนี่โครส คือบอลมันแฉลบมาเข้าทางเขาแล้วครับแล้วก็ โยกหลบมาแล้วครับโอ้โหผ่านมาดื้อๆนะครับ แต่ว่ายิงก็ยิงด้วยซ้ายครับบอลมันออกไปเองครับแม่ แล้วก็มีขยับตัวผู้เล่นลงมาอะไรครับฝั่งของเยอรมนีครับส่ง บาสเตียนชวายไซเกอร์ลงมาแทนนะครับ แล้วก็รีบันก้าครับมาแทน ทางด้านเดนิสกามาของฝั่งยูเครนนะครับ โซซูริยาวันนี้นี่เป็นตัวพักบอลได้ดีครับเอาแล้วมีโอกาสขึ้นมาแล้วยูเครนโซซูริยาให้มาแบบนี้ โอ้เซปาเนนโก้ก็ไม่ทันแล้วนอยเออร์อย่างมือลายครับให้กับเยอรมนี วางไกลมาเลยครับขึ้นโมงแล้วเป็นฝั่งของเยอรมนีโอ้โหจบเกมครับก็ เสมอกันไป1-1ครับนี่เป็นประตู 1-1 ในเกม PES 2016 นะครับของจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบไว้ไปรับชมกันในค่ำคืนนี้เวลา 2 นาฬิกาตรงนะครับคืนนี้นะครับผม ก็ทางช่อง 3 ถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณสุดยอดแพทจากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับ 5.1.2 ครับผมที่ทำแพทดีๆให้เราได้เล่นกันแบบนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับผมทุกข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นผมขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้าครับผมถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเก่ง PC Gamer เพื่อรับชมแมตช์ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ